สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> มือข้างซ้าย คันครับ เมื่อคืนก็ปวดพอสมควรนะครับ แต่ตื่นเช้ามารู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วมันก็คัน ตอนนี้ก็คันนะครับ ครับ อันนี้ก็คือเวทนาเหมือนกันนะครับ ก็ดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเวทนานี่เป็นหนึ่งในสามนามขันธ์ เวทนาก็คือทุกข์และสุข ไม่ทุกข์ไม่สุขเฉยๆนะครับ เวทนาก็เป็นปัจจุบัน ถ้าตายในขณะเวทนานะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มทุกข์ก็คืออบาย ถ้าอยู่ในกลุ่มสุขก็คือสวรรค์นะครับ ส่วนสัญญานามขันธ์ ความจำมั่นหมายในอดีตนะครับ ความจำมั่นหมายในอดีตจะอยู่ในกลุ่มทุกข์และสุขเหมือนกันก็คือ มงคลและอัปมงคลนะครับ ในความคิดอกุศลและกุศลนะครับ ถ้าคิดเรื่องกุศลในอดีต ก็สู่ภพภูมิที่ดีก็คือสวรรค์นะครับ ถ้าอัปมงคลอกุศลก็คืออบาย ก็มีสัตว์นรก เดรัจฉาน เปรตนะครับ ส่วนสังขารขันธ์คิดปรุงแต่งในอนาคต ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีสองกลุ่ม กลุ่มกุศลกับอกุศลนะครับ ก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือนามขันธ์ในสามกลุ่มเวทนาสัญญาสังขาร อันนี้ก็คือการสร้างภพ สร้างชาติ ก็คือวิญญาณและดวงจิตออกจากกาย ไปสร้างภพสร้างชาติ สัตว์ที่ติดแล้วคล้องแล้ว ในขันธ์ห้า โดยมีตัณหาเป็นเครื่องผูก อวิชชาเป็นเครื่องกั้น ก็ตามวิญญาณและดวงจิตไปในภพภูมินั้น ก็จะได้ อัตตาหรือตัวตนอยู่ในภพภูมิ ที่กล่าวมานะครับ ส่วนรูปก็ดินน้ำไฟลม ก็คือ ลมหายใจก็คืออานาปานสติ รับรู้ที่ลมหายใจเข้าออกก็เท่ากับว่ารูปกายของผู้ปฏิบัติธรรมภาวนานั้นก็คืออยู่ในภพ โลกและชาติมนุษย์ ปัจจุบันของบุคคลนั้น ไม่ได้ไป ส่ง วิญญาณและดวงจิตออกไป ในเวทนา ไปอยู่ในเวทนา สัญญา และสังขาร อันนี้ก็คือหลักการ เป็นธรรมะที่ออกจาก พระโอษฐ์ของพุทธองค์นะครับ กายก็ดินน้ำไฟลมในที่นี้ก็คือลมหายใจเข้าออกปฏิบัติธรรมภาวนา อานาปานสติเท่ากับว่า อยู่ในภพโลกและชาติมนุษย์ปัจจุบันของบุคคลที่ปฏิบัติธรรมภาวนานั้น เมื่อลมหายใจสุดท้ายดับชีวิตสิ้นกายพังนะครับเท่ากับว่า <coughs> ชีวิตนี้ในภพโลกและชาติมนุษย์ก็สิ้นสุดลง ไม่ได้ไปสร้างภพสร้างชาติที่ไหนนะครับเท่ากับว่านิพพาน สรุปครับ ถ้าการรับรู้ ในช่วงชีวิตสิ้นกายพังลมหายใจสุดท้าย การรับรู้อยู่ที่ลมหายใจเท่ากับนิพพาน แต่ถ้าการรับรู้ไปอยู่ที่เวทนาสัญญาสังขาร จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มกุศลและอกุศล กลุ่มกุศล ก็ได้แก่ มนุษย์ ในผืนนาเลว และเทวดากามภพในผืนนาเลว ส่วนกลุ่มอกุศล ก็ จะอยู่ในผืนนาเลวก็คือสัตว์นรกเปรต และสัตว์เดรัจฉาน